เราอยู่ในโรงงาน Poppy Playtime นะฮะ เกิดอะไรขึ้นทำไมมีลาวาเต็มไปหมด Mommy Long Legs มาได้ยังไง อ๋อ มาจากฮักกี้ นี่มาจาก trailer เลยใช่ไหมเนี่ยคุณแม่ อยากไปหาฮักกี้อ่ะ ไปได้ไหมเนี่ย ฮักกี้ นาย เออเอาไปไม่ได้ นายอย่าเพิ่งไปนะ คุณแม่เอื้อมมือมาจากตรงนู้น ตัวอยู่ตรงนู้น แต่มือเอื้อมมาถึงตรงนี้ คุณแม่แขนขายาวมาก ประตูทำไมมันเลื่อนอย่างนี้ล่ะ เอ่อ ไปยังไงเนี่ย เหยียบรถไปได้ไหม อ๋อ ต้องรอจังหวะให้ของมา เออ เกือบ มีต้นไม้อยู่ในโรงงานด้วย โอ้โห มือสองข้างเลยครับ แล้วหน้าคุณแม่อยู่ไหน ทำไมมีแต่มือ ทำไมประตูเป็นอย่างนี้ เฮ้ย อะไรเปิด อะไรเปิดเมื่อกี้ เห็นนะ เห็นนะมือใคร ออกมาซะดีๆ มีมือออกมาตรงนี้ แล้วก็มือสีฟ้าของเรา แล้วมือสีแดงล่ะ มือสีแดงอยู่นี่ อ้าว แล้วตัวเราไปไหน ตัวเราหายไป โอ้โห <laughs> ไม่น่าจะรอด แต่สงสัยว่านี่มือใคร ฮักกี้เหรอ หรือว่ามือคุณแม่ มือคุณแม่เต็มไปหมดเลย โอ้ คิสซี่มิสซี่ ไปตรงอื่นไม่ได้ด้วย โอ้โห ต้องเดินเข้าไปในปากเหรอ อือหือ หนามแหลมเต็มไปหมด ห้ามโดนใช่ไหม คิสซี่มิสซี่ อย่ากินเรานะ เขาบังคับให้เรามาทางนี้ อึในท้องมีประตูด้วย กินทุกอย่างแผ่นป้ายก็กิน อ่ะ กระโดดข้ามไป ในท้องก็มี Obby ประตูออกไปไหน ยังมีลาวาอีกเหรอ เหมือนเป็นสารพิษฮะ ข้างหน้ามีประตู เดี๋ยวนะเรามาทางไหนเนี่ยเมื่อกี้ เขาวงกตฮะข้างใน เฮ้ย แขน เอออ้าวห้ามโดนเหรอ เก็บแขนหน่อยได้ไหมฮักกี้ มันเดินยาก โดนไม่ได้ด้วย อ่ะ ทางนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องไปดูก่อน โอเค ผ่านมาแล้ว Obby ต่อฮะ อ่า ที่นี่ที่ไหน โรงงานเหรอ ว่าแล้ว ออกมาจากในท้องของฮักกี้ มาอยู่ที่โรงงาน นี่ตลอดเวลาที่เราอยู่ในโรงงานคืออยู่ในท้องนายใช่ไหมฮักกี้ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้มันอันนี้ไม่ใช่เหรอ Squid Game เดินอ้อมได้ไหม ไม่ได้ด้วย Squid Game ในโรงงาน Poppy Playtime ขวาก่อน แล้วก็ขวา แล้วก็โอ้โหล่วงเลย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา โอ้ ไม่ใช่ ขวา ซ้าย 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 ขวา ซ้าย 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 ขวา ขวา อ่ะ easy ไม่ยาก แล้วไปทางไหนต่อ อันนี้คือประตูฮักกี้ ฮักกี้ไม่มาเหรอ โรงงานนายเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ Obby ตรงนี้ฮะ โอ้โห ไปเข้าเครื่องนี้เหรอ หรือไปทางนี้ อ้าว มีสองทาง ทางนี้ก็ไปได้ ทางนี้ไปไหน เออเออเอออย่าตก อย่าตก เครื่องทำของเล่น พาโอ้ เฮ้ย สมจริงดี อยู่ในกระจกต้องแบบตัวเบี้ยวๆด้วย เครื่องทำของเล่น อ๋อ เราเดินตรงนี้ก็ได้เหรอ เดินมาจากตรงนี้ก็ได้ อ้าว อ่ะ มาในโซนตรงนี้ เข้าไปที่ เอ้ย ปกติเรามาตรงนี้ต้องเจอกับท่อแอร์ไม่ใช่เหรอ แต่ว่ากลายเป็นโรงงาน มันคืออะไร มันคือน้ำแน่เลย ไปทางไหนอะ ลงน้ำเหรอ เอาไป ไม่ใช่น้ำ โอ้โห <laughs> อุโมงค์ใต้ดิน มาได้ยังไง มันไม่มีนะ นายคือใครเนี่ย ของเล่นใหม่เต็มไปหมดเลย โอเค ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ไปข้างบน ค่อยๆเดินไป ห้ามโดน ท่อแก๊ส ขึ้นไปข้างบน เฮ้ย นี่มันใช่ใน trailer เลย ห้องของเล่น แล้วมันจะมีเจ้าหมูออกมาหรือเปล่า เจ้าหนอนที่หน้าเป็นหมูตรงนี้ เหมือนใน trailer เลยฮะ แต่ว่าห้องแคบนิดนึง ใน trailer ห้องกว้างกว่านี้หน่อย มาแล้ว มาในโซน chapter ที่สองแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย ขึ้นไปข้างบนเหรอ ตรงกลางก็ไปได้ ไปตรงกลางดีกว่า อ่ะฮะ กลับมาหน้าโรงงานหรือเปล่า ประตูเหมือนหน้าโรงงานเลย อ๋อ ห้อง ซี ซี ที วี ใช่เลย ทำเหมือนเลย แกะมาจาก trailer เลยฮะ แต่ trailer ไม่น่าจะมีเลเซอร์มั้ง อ่า เออ ทางนี้ ห้อง ซี ซี ที วี ที่ต้องใช้มือหลายๆสี ในการกดปุ่ม โอ๊ะ โดนได้ไง มันสูงใช่ไหมเมื่อกี้ ทางนี้ แล้วก็ลอดใต้นี้ แล้วก็กระโดดตรงนี้ อ่ะ ไม่ยาก มาแล้วฮะ ห้อง ซี ซี อุ๊ เอ้า เฮ้ย เอ้า มือ มือคุณแม่ <laughs> มือคุณแม่ คุณแม่มาแต่มืออีกแล้ว ข้างบนยังไม่ได้ดูเลยห้องเมื่อกี้ อ๋อ นี่ห้องรถไฟ ห้องรถไฟครับ ใน trailer มาจอดตรงนี้รอรับเรา นาฬิกาฮะ นาฬิกากับหัวด้วยใช่ไหม รถไฟมีบันไดด้วย ให้เราเกาะ คือต้องรีบไปใช่ไหมเนี่ย เหมือนเขาจะไม่รอเรา จะดูฉากหน่อยอะ เขาทำฉากดีนะ ใช้ได้อยู่ อ่า นี่คือ เอาเอาเอาเดี๋ยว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 เอาไม่รอ ผมรอนานมากเลยครับ มาเร็ว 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 นั่งหน้าเลยแล้วกัน ปีนเลย อ่ะฮะ ปีนขึ้นไป เฮ้ย รถไฟมัน โอ้ บันไดมันไม่อยู่กับที่อ่ะ มันเลื่อนตามรถไฟ อันนี้ก็ได้ อืม เนี่ย บันไดมันไม่อยู่กับที่ เออ ต้องปีนไปข้างหน้า โอเค เออ เฮ้ย ตกตกตกเดี๋ยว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 รถไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยว เดี๋ยว ขอปีน ขอปีนก่อน หยุดก่อนได้ไหมโอ้โห โอ้ยต้องรอใหม่อีกแล้ว บันไดมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไง เวลาเราเกาะบันไดเราควรจะเลื่อนไปด้วยใช่ไหม แต่ตัวมันไม่เลื่อน บันไดปีนยากเหลือเกิน เออ โอเค ที่นั่ง ที่นั่ง โอ้โห จะได้ไปไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ย รอก่อน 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 รอ ใครออกแบบรถไฟเนี่ย มันปีนยากจริงๆ เอาใหม่ อ๋อ เนี่ย แล้วเป็นอย่างเงี้ย เออ โอเค โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้ ขอนั่งหน้าเลยแล้วกันครับ <laughs> ขึ้นยากจริงๆรถไฟ จะพาผมไปไหนครับ คุณรถไฟ ปกติต้องเขียวชมพูเหลืองแดงนะฮะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเหมือน trailer ไหม ลำดับของสีรถไฟ ไปแล้ว เฮ้ เข้ามาในนี้คือที่ไหน รถไฟทัวร์โรงงานใช่ไหมเนี่ย จะเจอคุณแม่ไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟมันโคลงเคง เข็มขัดนิรภัยก็ไม่มี อย่าขับเร็วสิพี่ ช่วงนี้น้ำมันแพง อย่าขับเร็วได้ไหม เฮ้ย มือ high five ครับ มีมือมาด้วย มีอีกไหมครับ อยาก high five อีก โอ้โห โอ้โห ซิ่งมาก ซิ่งมาก อ้าว high five สองมือละ high five high five หรือว่าต้องหลบ ถ้าโดนเป็นไรไหม ไม่น่าจะโดนได้ใช่ไหม โอ้ คุณแม่ รถไฟมาจอดหาคุณแม่พอดี สวัสดีครับ คุณแม่ เอาจบแล้วเหรอ เอ้า เอ้าทำไมมันสั้นจัง เอ้ย แต่ map เขาทำสวยอยู่นะ โอ้โห แขน แขนอ้อมไปนู่นเลย เฮ้ยเขาทำดูดีอยู่นะฮะ นี่คือสถานีรถไฟ คุณแม่มารอรับเรา เอื้อมมือมาหาเรา อ๋อ กำแพงปิดด้วย รอขบวนต่อไปมาพัง แขนคุณแม่มาถึงตรงนี้เลย สองข้าง ใน chapter ทู จะมีตรงนี้ไหม โซนที่เป็นสถานีรถไฟ มาเจอคุณแม่ มามิลองเล็ก